ทส.รวมพลังภาคีเครือข่ายเตรียมจัดประชุม TCAC 2025 เร่งยกระดับขับเคลื่อนนโยบายด้านสภาพภูมิอากาศสู่การปฏิบัติจริง กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จับมือภาคีเครือข่ายภาครัฐเอกชนเยาวชน และภาคประชาสังคมเดินหน้าจัดการประชุมภาคีด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของไทย Thailand Climate Action Conference TCAC 2025 เป็นครั้งที่ 4 ภายใต้แนวคิดจุดประกายความคิดรวมพลิกวิกฤตโลกเดือด หรือ Inspiring Climate Solution for All มุ่งสร้างแรงบันดาลใจเปิดเวทีแห่งการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ นวัตกรรมและแนวทางการแก้ไขปัญหาโลกร้อนอย่างเป็นธรรม พบกันวันที่ 29-30 กันยายน 2568 ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์พร้อมกิจกรรมมากมาย TCAC 2025 คาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมงานกว่า 2,000 คนจากทุกภาคส่วน ทั้งในประเทศและนานาชาติ รวมเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนประเทศไทย สู่เป้าหมาย Net Zero และภูมิคุ้มกันต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Page กรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม และ TCAC Thailand มาร่วมกันเปลี่ยนวิกฤตโลกเดือด ให้เป็นโอกาสเพื่ออนาคตที่มั่นคงปลอดภัย และยั่งยืนสำหรับทุกคนค่ะ
ปีนี้ต้องบอกว่าเป็นปีที่ 4 นะครับ แล้วก็เป็นปีที่ 3 ที่เราจัดร่วมกับทาง ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ ภายใต้สัปดาห์ แห่งการแสดงความยั่งยืนนะครับ ผมบอกว่า ปีนี้เรารู้แล้วว่าอุณหภูมิเฉลี่ยของโลกแล้วก็ปัญหาเรื่องความแปรปรวนสภาพภูมิอากาศนี่มันรุนแรง มากขึ้นเยอะนะฮะอย่างเห็นได้ชัดเจน ก็อุณหภูมิของโลกก็เฉลี่ยในปี 67 ถึง 68 ถึงช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมานี่ก็ 1.75 องศาเซลเซียสละนะครับ ก็ทะลุ อุณหภูมิเป้าหมายของความตกลงปารีสที่ 1.5 องศาเซลเซียส สิ่งที่เราไม่อยากเห็นก็คือว่าไอ้อุณหภูมิที่มันทะลุไปแล้วเนี่ยมันยังทะลุต่อไปเรื่อยๆทุกปี ยังอยากเห็นการหกหัวกลับของอุณหภูมิเฉลี่ยของโลกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยธีมของปีนี้เนี่ยคือการที่เราจะร่วมกันจุดประกายความคิดร่วมพลิกวิกฤตโลกเดือดนะครับ เพราะว่าเราทำคนเดียวไม่ได้นะครับ เราเห็นรูปแบบการทำงานที่ประสบผลสำเร็จมาต้องเป็นภาครัฐร่วมกับเอกชน แล้วก็ร่วมกับประชาชนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือร่วมกับเยาวชนด้วยนะครับ ซึ่งถือว่าจะเป็นการสร้างโอกาสในการเปลี่ยนแปลงโลกนะครับให้กับเยาวชนนะครับ ผู้ซึ่งเป็นการสร้างอนาคตของตัวเองด้วยและในปีนี้เนี่ยเราพยายามรวบรวมข้อมูลที่ทันสมัยที่สุดนะครับ ที่น่าสนใจที่สุดนะครับ แล้วก็เป็นประโยชน์นะครับกับหลายภาคส่วนมากที่สุด โดยการมีส่วนร่วมของภาครัฐภาคธุรกิจนะครับ ภาคประชาชนนะครับที่เป็น ชุมชนจริงๆ ที่ทำแล้วปฏิบัติจริง แล้วได้ผลลัพธ์ที่ประสบความสำเร็จเอามาแชร์ แล้วก็มีภาคของพี่น้องเยาวชน น้องๆเข้ามาร่วมด้วยนะครับโดยในงานเนี่ยมันจะมีหลายเรื่องที่ผมว่าน่าจะสนใจมากๆก็คือเราจะรู้ว่าความเสี่ยงของประเทศไทยเป็นอย่างไรการบริหารจัดการความเสี่ยงต่อภัยพิบัติที่มันถาโถมเข้ามาเราจะทำอย่างไรให้มันมีประสิทธิภาพประสิทธิผลมากยิ่งเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนแปลงไปของโลกการเงินต่างๆที่มันจะต้อง สร้างโอกาสให้ประเทศไทยเข้าถึงได้มากขึ้นนะครับพรบการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศกลไกใหม่ของไทยที่จะนำไปสู่ความยั่งยืนจะมีบริบทอย่างไรนะครับรวมถึงการสร้างองค์ความรู้ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับภาพรวมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศด้วยนะครับนอกนั้นจึงมีการจัดนิทรรศการร่วมกับทาง SX นะครับที่จะมีรูปแบบทั้งข้อมูลนะครับทั้งเกมแล้วก็รวมถึง Climate Clinic ซึ่งให้คำปรึกษา 10 เรื่อง 10 วันซึ่งเป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนเข้าถึงได้ใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับก็สามารถที่จะไปเข้าร่วมแล้วก็ใช้ประโยชน์จากเวทีนะครับการขับเคลื่อนนะครับปฏิบัติงานของภาคีเครือข่ายของไทยภายใต้การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของประเทศอันนี้ก็เป็น เรื่องที่ผม ยกขึ้นมานะครับว่าเป็นสาระสำคัญแล้วก็จะจัดขึ้นในวันที่ 29-30 นะครับกันยายนนี้นะครับที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ
สำหรับปีนี้ได้รับเสียงตอบรับดีจากทาง partner หรือพันธมิตรยังไงบ้างในการจัดงาน
ก็ได้รับการตอบรับที่ดีนะครับวันปีนี้เนี่ยเราพยายามเปลี่ยนรูปแบบการเข้าร่วมของภาคเอกชนจากเดิมที่มาร่วมจัดกับเราในตัวที่เป็นตัวงานเราอยากจะเปลี่ยนรูปแบบเป็นการเชื่อมโยง SX เนี่ยร่วมจัดกับเราอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราต้องใช้สถานที่ SX ด้วยนะเขาได้ความรู้ข้อของ SX ในการที่จะช่วยลดราคาหลายๆอย่างแล้วก็ร่วมเสนอไอเดียความคิดร่วมกันในการทำงานนะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะเราไม่ใช่ไปแค่ใช้สถานที่แต่เราไปทำงาน synergize ร่วมกันด้วยในการที่จะมองรูปแบบของงาน TCAC ที่ตรงกับวัตถุประสงค์ของคนที่จะมาเข้าร่วมมากที่สุดแล้วก็ในส่วนของเอกชนเองเรามี 12 เอกชนที่เป็นภาคีเครือข่ายแต่จะเป็นการสนับสนุนทางการเงินให้กับ ชุมชนนะครับจากทั่วประเทศ 12 ชุมชนที่เราคัดมาเป็นชุมชนต้นแบบที่มี active แล้วก็สามารถขับเคลื่อนงานด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศระดับพื้นที่ได้นะครับเราก็จะมีการเรียกว่า matching fund หรือเอากลไกการเงินจากเอกชนเนี่ยไปช่วยให้กับชุมชนนะครับชุมชนละ 200,000 บาทนะครับก็จะมี ทั้ง 12 บริษัทเอกชนที่เข้ามาร่วมกันแล้วก็รัฐวิสาหกิจด้วยนะครับเช่นปตท. ปตท.สผ.นะครับบ้านปูบางจากนะครับ EGAT นะครับดิโต้นะครับธนาคารไทยพาณิชย์ธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับธนาคารกสิกรไทยนะครับมิตรผล นะครับแล้วก็ยังมี อีกหลายภาคีเครือข่ายนะครับที่ผมอาจจะจำชื่อไม่หมดต้องหันไปมองข้างหลังนะ SCG แน่นอนนะครับ SCG แล้วก็ ตัวที่สำคัญที่สุดก็คือไทยเบฟเองนะครับที่เข้ามาร่วมกัน สิ่งที่ผมบอกกับทางภาคเอกชนคือผมไม่ได้ต้องการทำ CSR แล้วเอกชนก็ไม่จำเป็นต้องมาทำ CSR ในงานนี้แต่เราอยากได้ การเงินนะครับที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในพื้นที่เพื่อสร้าง ประกายความหวังให้กับชุมชนว่าถ้าเขาสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพในพื้นที่โดยให้ความสำคัญกับการปรับตัวการลดก๊าซเรือนกระจกแล้วการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีของคนในชุมชนเนี่ยมันก็จะมีเงินนะครับที่เข้าไปสนับสนุนจากทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่อยากจะนำเสนอนะครับในการประชุมครั้งนี้นะครับ
ในส่วนของความคาดหวังของการจัดงานในครั้งที่4ค่ะ คิดว่ามันจะแบบเข้าถึงชุมชนหรือว่าประชาชนจะสร้างการรับรู้ให้กับประชาชนได้มากน้อยแค่ไหนที่จะหันใจมาเขาเรียกว่ามาใส่ใจในเรื่องสิ่งแวดล้อมค่ะ
คือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ท้าทายนะเรื่องที่ยากแล้วเราก็ทุกครั้งที่เราจัดงานเราก็จะมีเป้าหมายคือ ทำอย่างไรให้มีคนเข้าร่วมแล้วก็มารับฟังแล้วก็ได้แลกเปลี่ยนกันได้มากที่สุดนะครับ เป็นเรื่องยากแต่ถ้าดูแนวโน้มของการเข้าร่วมในแต่ละปีที่ผ่านมาเนี่ยอย่างปีที่แล้วเราทะลุ 4,500 คน นะครับมีทั้ง ในประเทศเอง สถานทูตองค์กรระหว่างประเทศนะครับเข้าร่วมเยอะแยะมากมายปีนี้เราก็มองว่าเราจะได้มากกว่านั้นนะครับแล้วก็สิ่งที่ผมอยากจะเชิญชวนเนี่ยนะครับมันไม่ใช่แค่เรื่องของการจัดอีเวนต์แล้วจบไปนะครับแต่เราจะประมวล ผลข้อเสนอแนะความสำเร็จรวมถึงนโยบายข้อเสนอแนะของทางเยาวชนเองที่เสนอให้ผมเนี่ย ผมจะไปประมวลให้หมดแล้วไปนำเสนอที่การประชุมนะครับ COP 30 ที่บราซิลนะครับซึ่งเราก็จะมีการจัดไทย pavilion หรือนิทรรศการของไทยในการนำเสนอซึ่งผลการดำเนินงานของ TCAC 2025 เองเนี่ยแล้วก็ข้อเสนอต่างๆที่เราประมวลออกมาเนี่ยก็จะถูกนำไปสู่สื่อสารด้วยว่าประเทศไทยเราขับเคลื่อนอย่างในเรื่องนี้อย่างจริงจังนะครับเราไม่ได้เป็น talkers ผู้พูดแต่อย่างเดียวแต่เราเป็น doers คือผู้ทำทำแล้วเราก็ต้องการที่จะขยายผลในประเทศไทยทำแล้วเราต้องการสร้างโอกาสให้กับคนไทยทำแล้วเราสามารถเปลี่ยนผ่านเศรษฐกิจนะครับเปลี่ยนผ่านสังคมและเปลี่ยนผ่านความยั่งยืนเนี่ยจากระดับประเทศเนี่ยไปสู่ระดับพื้นที่ได้อันนั้นเป็นความมุ่งหวังนะครับของการจัด TCAC 2025 นะครับ
ท่านคะมาตรการเร่งด่วนในการที่จะให้ทุกภาคส่วนของประเทศไทยนะคะปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ยค่ะ ที่จะขับเคลื่อนภายใต้รัฐบาลชุดนี้ค่ะเป็นมาตรการอะไรบ้างคะ
จริงๆก็มีหลายเรื่องนะครับที่จริงๆท่านรัฐมนตรีสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีกระทรวงทรัพย์ท่านใหม่นะครับก็ท่านก็ส่งสัญญาณมาแล้วนะครับว่าในการประชุม COP 30เนี่ยประเทศไทยคงมีอะไรไปประกาศหลายเรื่องนะครับเรื่องที่หนึ่งที่เราคาดหวังก็คือเรื่องของเป้าหมายความสำเร็จของเป้าหมายในการลดก๊าซเรือนกระจกปี 2573 ซึ่งวันนี้ในปี 2566 เราได้ผลไม่เป็นทางการออกมาแล้วว่าสามารถลดก๊าซเรือนกระจกเพิ่มเติมจาก 65 ล้านตันในปี 2565 ไปเป็น 75 ล้านตันในปี 2566 นะครับซึ่งถือว่าเกินกว่า เป้าหมาย KPI นะครับรายปีที่เรากำหนดไว้แล้วเรามั่นใจว่าเราจะเดินหน้าต่อเนื่อง แล้วเราก็จะมีการนำเสนอเป้าหมายการลดก๊าซเรือนกระจก NDC 3.0 นะครับเข้าครม.เร็วๆนี้เพื่อให้เราสามารถประกาศว่าประเทศไทยมีความมุ่งมั่นเต็มที่นะครับในการที่จะลดก๊าซเรือนกระจกมุ่งสู่นะครับการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ในปี 2050 ด้วยนะครับและเรื่องที่ 3 ก็คือจะได้ไปประกาศกับทุกภาคส่วนว่าร่างพรบการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศซึ่งเป็นร่างกฎหมายใหม่ของไทยที่มีความสมดุลทั้งการบังคับและสนับสนุนไม่ได้มุ่งการสนับสนุนเฉพาะเอกชนนะครับแต่มุ่งถึงภาคพี่น้องประชาชนนะครับเยาวชนและอื่นๆด้วยนะครับในการขับเคลื่อนทั้งมิติการลดก๊าซเรือนกระจกและการปรับตัว สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็สามารถที่จะถ้าผ่านครม.ได้ในยุคนี้นะครับก็เป็นถือว่าเป็น milestone หรือเป็นบุตรหมายที่สำคัญเลยนะครับที่จะประกาศกับชาวโลกว่าประเทศไทยเดินหน้าเรื่องนี้อย่างเต็มที่ถึงแม้ว่าจะมี ความผันผวน ความขัดแย้งในเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์หรือแม้กระทั่งนโยบายทางการค้านะครับสงครามการค้าหรือแม้กระทั่งนโยบายของผู้นำประเทศยักษ์ใหญ่ที่อาจจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้น้อยลงนะครับแต่ประเทศไทยผมมองว่า เราต้องมีการเตรียมความพร้อมนะครับอย่างต่อเนื่องเพื่อให้เราสามารถสร้างโอกาสให้กับประเทศได้นะครับแล้วก็ผมเชื่อว่านโยบายของรัฐบาลใหม่เนี่ยเราจะได้เห็นการขับเคลื่อนทั้งด้านพลังงานนะครับด้านอุตสาหกรรมด้านเกษตรของเสียแล้วก็ด้านอื่นๆนะครับในการที่จะลดก๊าซเรือนกระจกและปรับตัวนะครับด้านคมนาคมด้วยนะครับร่วมกับกระทรวงทรัพย์นะครับไปด้วยกันที่จะสร้างประเทศไทยไปในเรื่องของการที่จะบรรลุเป้าหมายนะครับความยั่งยืนแล้วก็มีภูมิคุ้มกันต่อผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศครับ
ก็อย่างที่ท่านอธิบดีเรียนนะคะว่าปีนี้เป็นปีแรกที่ทางงาน TCAC เนี่ยปรับรูปแบบของการสนับสนุนนะคะก็คือแทนที่จะ สนับสนุนการจัดงานโดยตรงก็คือมีการ matching ในระหว่าง ภาคเอกชนที่มาร่วมสนับสนุนที่เป็นภาคีเครือข่ายนะคะตรงเข้าไปยังชุมชนจริงๆต้องบอกว่านี้เนี่ยอย่างที่ท่านอธิบดีบอกว่า อีเวนต์เนี่ยจัดแค่ 29-30 แต่จริงๆแล้วในแง่ของการขับเคลื่อนงานด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ยจะต้องดำเนินการต่อเนื่องเนาะเพราะประเทศไทยเองเราก็มีเป้าหมายในระยะยาวแล้วก็มี commitment ที่จะต้องส่งมอบนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เอกชนได้มีโอกาสลงไปทำงานขับเคลื่อนร่วมกับชุมชนโดยตรงให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็ถือว่าเป็นหมุดหมายที่สำคัญนะคะแล้วก็เราหวังว่าเราจะสามารถ อาจจะไม่ได้จบแค่การดำเนินงานแค่ในโครงการที่เราสนับสนุนไปในขั้นแรกนะคะแต่ก็คาดหวังว่าน่าจะมีการต่อยอดการทำงานร่วมกันไปในระยะยาวแล้วก็สามารถสร้างให้เกิดผลแล้วก็สามารถตอบสนองต่อเป้าหมายการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในระดับประเทศได้ในต่อเนื่องไปค่ะ
ครับของเยาวชนก็เดี๋ยวผมได้รับข้อเสนอมาผมก็จะรู้แล้วว่าเยาวชนมีจุดแข็งอะไรการเงินตรงไหนที่เข้าไปสนับสนุนทางภาคเยาวชนในการขับเคลื่อนได้แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องคุยกันว่าสิ่งที่เยาวชนขับเคลื่อนก็ต้องเหมือนกับสิ่งที่เอกชนขับเคลื่อนทุกคนต้องขับเคลื่อนไปเพื่อตอบเป้าหมายประเทศ นะครับรัฐต้องขับเคลื่อนเพื่อตอบเป้าหมายประเทศเอกชนต้องขับเคลื่อนเพื่อตอบเป้าหมายประเทศ NGO หรือแม้กระทั่งเยาวชนก็ต้องทำในรูปแบบเดียวกัน เพราะว่าเป้าหมายของประเทศคือเป้าหมายของคนไทย 66 ล้านคนและเราก็ต้องร่วมกันครับแล้วก็โครงการที่ เชื่อมโยง 200,000 บาทสู่ชุมชนเนี่ยผมไม่ให้เอกชนเลือกนะ ผมเลือกพื้นที่ 12 พื้นที่ที่มีความ active นะครับแล้วก็มีความต้องการเงินสนับสนุน โดยที่เอกชนไม่มีสิทธิ์เลือกโครงการของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อให้เป็นการ ส่งผ่าน เม็ดเงินลงไปสู่ชุมชนที่มีเป้าหมาย แล้วก็มีการดำเนินงานที่มีประสิทธิภาพประสิทธิผลจริงๆนะครับแล้วก็โครงการ TCAC เราจัดแค่ 29 30 อย่างที่ดรแก้วบอกนะครับแต่ว่าผลกระบวนการดำเนินงานของชุมชนเนี่ย มันมากกว่านั้นน่าจะ 8 เดือนนะครับถึง 10 เดือนที่ต้องติดตามประเมินผล แล้วทางกรมก็จะทำเอาผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยกลับมาเป็น feedback ให้กับทุกเอกชนนะครับ 12 แห่งว่าเงินที่ท่านลงไป 200,000 เนี่ยมันได้อะไรเป็นรูปธรรมกลับมา แล้วมันสามารถที่จะไปสเกลหรือว่าไปขยายผลในพื้นที่อื่นๆได้อย่างไร เพราะวันนี้เราบอกว่าเงินจากภาครัฐไม่มีทางพอ นะครับแต่เราต้องสามารถที่จะ mobilize หรือขับเคลื่อนเงินจากทุกภาคส่วนจริงๆ เอกชนเป็นส่วนหนึ่งนะครับในประเทศ แต่กรมยังขับเคลื่อนจากเงินจากต่างประเทศ ธนาคารระหว่างประเทศนะครับรัฐบาลต่างประเทศและอื่นๆนะครับที่จะเข้ามาทำโครงการทำกิจกรรมการเปลี่ยนผ่านของประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นระดับนโยบายไล่ลงไปถึงระดับท้องถิ่นเลยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราอยากจะเน้นย้ำนะครับในการประชุม TCAC 2025 ครับครั้งที่ 4 นี้
ก็ในฐานะเยาวชนนะคะ พวกเราก็รู้สึกยินดีมากๆเลยค่ะที่ปีนี้ แล้วก็อาจจะเป็นปีถัดๆไปที่เราจะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ที่มากขึ้น ทั้งในตัวที่เป็นทรัพยากรทางการด้านการเงิน แล้วก็ทรัพยากรที่ไม่ใช่ตัวเงินค่ะ เพราะสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยที่เราจะได้ขับเคลื่อนเป้าหมายของประเทศร่วมกันค่ะ
ก็ขออนุญาตเชิญชวนนะครับ พี่น้องประชาชนคนไทย ทุกภาคส่วนเลยนะครับ ไม่ว่าท่านจะมีบทบาทหน้าที่อะไรท่านสามารถเข้าร่วมงาน TCAC นะครับ 2025 ครั้งที่ 4 ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับในระหว่างวันที่ 29 ถึง 30 กันยายน 2568 นี้นะครับ ซึ่ง ผมบอกทุกท่านเลยว่ามันจะเป็นข้อมูลที่ทันสมัยที่สุด ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ที่สุด ข้อมูลที่ถูกต้องที่สุด แล้วก็ถ้าท่านไม่มาถือว่าท่านพลาด แล้วพบกันครับใน TCAC 2025 ครั้งที่ 4 ที่จะถึงนี้